สวัสดีครับ พบกับ Mitsubishi Promotion กันอีกครั้งนะครับ วันนี้โจจะพามารีวิวรถ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง รุ่น Smart นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Mitsu นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกภายในกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม ตัวนี้กระจังหน้าเป็นแบบ Advanced Dynamic Shield Design เหมือนเดิมนะครับ มีคลิปแดงให้นะครับผม ตัวนี้ก็มาพร้อมกับไฟ Daylight เหมือนเดิมนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ไฟตัดหมอก บริเวณด้านท้ายนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้เหมือนเดิมนะครับผมในรุ่นของรุ่น Smart ระบบ ปลดล็อกรถ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับผม อันนี้ที่เก็บของด้านท้าย ในส่วนของ ชุดปะยางฉุกเฉินแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือในการขันล้อครับผม เบาะพับได้นะครับผมเหมือนเดิมครับผม ดึงแล้วก็พับ เป็นล้อแม็ก ขอบสิบห้าครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสาร ตอนหน้ากันนะครับผม อันนี้เบาะนะครับผม ในส่วนของ ภายในห้องโดยสารผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ภายในภายในห้องโดยสารนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีระบบ Cruise Control ให้เหมือนเดิมนะครับผม ระบบล็อกความเร็วผ่านทางพวงมาลัย ระบบ พวงมาลัยเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับรับสายวางสายได้นะครับผมรับสายวางสาย หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้ ตัวนี้กระจกเป็นกระจกตัดแสงนะครับผม กระจกตัดแสง ระบบเป็นระบบปุ่มสตาร์ทนะครับผม ปุ่มสตาร์ท push start ระบบ เตือนการชนด้านหน้าตรงและระบบช่วยชะลอความเร็วนะครับผมแล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไหลเวลา เข้าโค้งป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ครบ ประหยัดน้ำมันปลอดภัยนะครับผม ตัวนี้กล้องถอยหลังมาจากโรงงานนะครับผมใส่เกียร์ มันกล้องถอยหลังให้เลย สำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Mitsubishi Mirage รุ่น Smart รุ่นนี้นะครับผมสามารถสอบถามโปรโมชั่นราคาพิเศษเพิ่มเติมได้ที่โจ้มิตซูตลอดเวลาเลยนะครับขอบคุณครับผม